อันนี้ก็ อยู่กับผมนะครับ คุณปังทีวีนะครับ ก็จะมา เซิร์ฟอยู่สามเซิร์ฟนะครับ สามเซิร์ฟที่ผมเล่นอยู่ประจำก็ มันจะมีอยู่นะครับสามเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟซูก้า เซิร์ฟ แล้วก็ ซูก้าพ็อกเก็ต จี ที เอ แซน แล้วก็วันคราฟเซิร์ฟเวอร์นะครับ สามเซิร์ฟนี้ผมจะเล่นอยู่ประจำนะครับ แต่ช่วงนี้ผมจะเล่นอยู่ในเซิร์ฟแรก นะครับ Pocket Survivor นะครับ ไอ พี สามเซิร์ฟนี้ก็จะให้ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ